หน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับ ก็ยังอยู่ในบทที่ห้าแบบรูปอยู่นะ แบบรูปก็คือหาความสัมพันธ์นะนะของแต่ละของแต่ละรูปนะครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้พิจารณาจำนวนไอ้รูปช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะในแบบรูปนะคำถามคือรูปที่สิบห้ามีไอ้ช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยกี่รูปนะครับนะแต่เขาโจทย์เขาให้มาแค่สี่นะแต่ถามคือถามที่สิบห้าเลยนะกระโดดเลยนะอ่าโอเคทีนี้เรามาดูนะครับมาวิเคราะห์กันดูทั้งสี่รูปนี้นะครับว่ามันมีอะไรที่มันสัมพันธ์กันนะซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยมันแต่แต่ละโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยมันอาจจะวิเคราะห์ได้ต่างกันนะทางมีทั้งแบบอ่าบางทีมันก็ง่ายแบบยากอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่นะเอาอย่างนี้เราให้ดูรูปก่อนนะอย่างเงี้ยลือลองนับก่อนดูลองนับดูเลยว่ารูปรูปที่หนึ่งเนี่ยมีช่องกี่ช่องนะครับอ่าหนึ่งสองสามสี่สี่สี่บวกสองเป็นหกอ่านี่รูปที่หนึ่งเท่ากับหกช่องนะเขียนไว้ก่อนรูปที่สองกี่ช่องล่ะเอาเอานี้เอาสี่อ่ามันมันสี่ใช่ไหมแถวหนึ่งมันสี่เราก็เอาสี่สี่คูณสองก่อนสี่สี่สองแปดแล้วติ่งอีกสองก็เป็นสิบอย่างงี้ใช่ไหมอ่าอันนี้อ่ะอันนี้สาม สามชั้นอ่าดูที่มันเต็มเต็มก่อนนะสามชั้นใช่ไหมสี่สามสิบสองสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่อ่ารูปที่สามมีสิบสี่นะรูปที่สี่ล่ะอันนี้อ่ะสี่สี่สิบหกสิบหกบวกสองเป็นสิบแปดโอเคอ่ะลองมาเขียนไล่ดูชัดๆนะรูปที่หนึ่งสองสามสี่รูปที่หนึ่งมีจำนวนช่องนะหกสิบสิบสี่สิบแปดอ่าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคำคำถามเขาคือรูปที่สิบห้ารูปที่สิบห้านะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรไปเนี่ยรูปที่สิบห้าเนี่ยมีกี่ช่องอ่าเรามาวิเคราะห์ดูดิดูดิอ่าหกสิบสิบสี่แปดสิบแปดเนี่ยมันสัมพันธ์ยังไงดูดูลองดูนะเป็นเลขคู่หมดเป็นเป็นเป็นเลขคู่ไหมเป็นเลขคี่ไหมอะไรอย่างนี้เนาะอ่าถ้าดูแล้วมันยังแบบเอ๊ะ ก็ไม่รู้มันสัมพันธ์กันยังไงนะให้ดูระยะห่างของมันนะครับอย่างเช่นหกกับสิบเนี่ยมันห่างกันกี่ช่องลองดูนะหกกับสิบห่างกันเอาสิบไปลบหกก็ได้นะห่างกันสี่ เห็นไหมหกกับสิบห่างกันสี่ ต่อไปสิบกับสิบสี่ห่างกันเท่าไหร่สี่ สิบแปดกับสิบสี่ห่างกันเท่าไหร่ห่างกันสี่โอ้รู้แล้วความสัมพันธ์ของมัน ก็คือมันห่างกันเห็นนะห่างกันสี่ เห็นไหมแต่ละช่องห่างกันสี่ ทีนี้เราก็คำนวณต่อไปเลยได้ อ่า ก็คือไล่ไล่คำนวณไปเนาะเป็นจากสี่ไปเท่าไหร่ไปห้าฮะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่อ่ะมันก็ไล่ไล่แต่ละช่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไล่ไป ห้ารูปที่ห้าห่างกันสี่ก็คือสิบแปด บวกสี่เป็น อะไรยี่สิบสองเพราะฉะนั้นรูปที่ห้าเนี่ยเท่ากับยี่สิบสองช่อง เนี่ยครับเพราะมันห่างกันสี่ต้องห่างกันสี่ใช่ไหม ต่อไปเราก็หาที่หกเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงสิบห้า ฮะ โอเค นะ มันเป็นหาความสัมพันธ์แบบง่ายแต่ว่ายากหน่อยตรงที่แบบไปไล่ไล่ถึงสิบห้านะ แต่จะมีแบบวิธีหนึ่งอ่าเป็นการคำนวณอันนี้ โจทย์ที่ข้อเดิมเลยนะ โจทย์ที่ข้อหนึ่งเหมือนเดิมนะอันนี้ ลองดู เห็นไหม รูปที่หนึ่งมันเกิดจากไอ้สองอันเนี้ยมันสอง ท่อนล่างเนี้ยสองตลอดเลยเห็นปะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เป็นค่าที่คงที่ เลขสองเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะ รูปที่หนึ่งก็เป็นมีสองเนี่ยคงที่เอาไว้เห็นไหมไล่ไปเลยสอง สอง สองเนี่ยคงที่เอาไว้ก็คือแถวแถวข้างล่างนี้ นะครับ แล้วเราดูอ่าแถวข้างบนเนี้ยมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆชั้นเนี้ยก็คือเลือกเต็มเต็มชั้นแล้วแต่ละชั้นมีสี่อย่างเงี้ยรูปที่หนึ่งก็มีหนึ่งชั้นรูปที่สองก็มีสองชั้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเห็นป่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะซึ่งแถวหนึ่งมีสี่ใช่ไหมก็เป็นค่าคงที่แล้วแถวหนึ่งมีสี่ ก็คืออันนี้ อ่า เนี่ยคงที่นะ คงที่ สองอันนี้คงที่ ผมแทนด้วยสีน้ำเงินนะคงที่เห็นไหม แต่ว่าไอ้ที่มันไม่คงที่คือไอ้นี่ ชั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมรูปที่หนึ่งมีหนึ่งชั้นก็คูณหนึ่งเข้าไป นะรูปที่สองมีสองชั้นก็คูณสองเข้าไป เห็นไหม สี่คูณสองได้แปดก็นี่สองชั้นนี้มีแปดแล้วไปบวกอีกสองอย่างเงี้ยเป็นสิบ เห็นไหม นะก็ไล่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 ไปอย่างนี้อ่า ทำแบบนี้นะครับ มันก็จะได้คำตอบเดียวกับที่เราทำแบบเมื่อกี้นี้แต่ว่ามันง่ายกว่าตรงที่เราหาชั้นที่สิบห้าได้เลยเอ้ยรูปที่สิบห้าได้เลยนะ รูปที่สิบห้ามันก็เหมือนกันก็คือเอาสองนี่แหละเพราะมันค่าคงที่ใช่ไหมบวกกับเหมือนเดิมค่าคงที่สี่ อ่าเพราะว่ามันชั้นละสี่เหมือนกันเพราะว่ารูปที่สิบห้ามันก็มีอ่าชั้น ชั้นหนึ่งก็มีสี่รูปเหมือนกันคูณอะไรล่ะ อ่า อ่าเห็นไหมอันนี้มันคูณสี่มันไล่ลงมาฮะสี่ก็คือเนี่ยจำนวนนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นชั้นที่สิบห้าก็คูณด้วยสิบห้านั่นเอง ได้คำตอบแล้ว อ่า ตอนคิดมันซับซ้อนกว่านะครับ แต่ว่าตอนได้คำตอบเราเราหาได้ง่ายกว่า อ่า ลองเลือกดูนะครับ อ่า โจทย์ข้อต่อไป ครับ เขาบอกว่าให้ พิจารณาจำนวนช่องสีแดง และช่องสีเขียว อ่า โจทย์ก่อนหน้าเราจะมีช่องอยู่สีเดียวใช่ไหม แต่อันนี้จะเป็นสองสีละ อ่า รูปที่สิบสอง คำถามก็คือรูปที่สิบสองนะ มีสีแดงและ สีเขียวอย่างละกี่รูปนะโอเค อ่า เหมือนเดิม เราก็มาไล่เขียนดูนะ ไล่เขียนแต่ละรูปดูนะครับ รูปที่หนึ่งมีสีแดงเท่าไหร่นะครับ สีแดงมีหนึ่ง สีเขียวมีศูนย์นะ ต่อไป รูป ที่สอง สีแดงมีสอง สีเขียวมีสองอ่า โอเค นะครับ รูปที่สามเราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ อ่าไล่ไปเรื่อยๆนะครับว่ารูปที่สามแดงห้าเขียวสี่ รูปที่สี่แดงแปดเขียวแปดอย่างนี้ รูปที่ห้า แดงสิบสามเขียวสิบสองอย่างนี้ โอเค ทีนี้เราลองมาดูวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของมันสินะครับ ว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ อ่าลองดูนะลองดูตัวเลขแดงกับเขียวดู มันจะมีความ คล้ายๆกันอยู่นะเห็นไหม นะเห็นไหมอันนี้เท่า อันนี้จะต่างกันอยู่หนึ่งเห็นไหมครับ เสร็จแล้วต่อมาจะเท่ากัน เห็นนะ ต่อไปต่างกันอยู่หนึ่งเสร็จแล้วจะเท่ากัน เห็นไหม มีความสัมพันธ์อยู่นะเห็นไหมนี่ก็ต่างกันอยู่หนึ่งอันนี้ก็ต้องเท่ากันต่างกันหนึ่งเท่ากันอ่าเพราะฉะนั้นเราลองมาดูอ่า มันคือ การแบ่งครึ่งหรือเปล่านะลองดูดิลองเอารูปที่อ่าเอาลำดับรูปนะสอง เอาลำดับรูปมาคูณกันนะคูณสองเข้าไป นะครับเอ่อคูณด้วยตัวมันเองก็คือสองคูณสองเข้าไปนะครับมันได้เท่าไหร่ได้สี่ ได้สี่ใช่ไหม พอได้สี่แล้วปุ๊บเราจับเอาสี่ไปหารสอง นะ สี่หารสองก็ได้ สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าคงที่นะครับอ่า อันนี้เป็นค่าคงที่นะ ที่จะจับมาหารสองพอได้สองปุ๊บเราเอาสอง ไปหยอดทั้งสองอัน นะเพราะมันลงตัวถ้าลงตัวให้เอาสองไปหยอดทั้งสองทั้งแดง ทั้งเขียวเห็นไหม อ่ะมาดูข้อต่อไป ข้อนี้อันได้ห้าอันได้สี่ แล้วนี้ลำดับที่สามอ่าเอาสามมาคูณกับตัวมันเองนี่แหละสามคูณสาม อ่า อันนี้คือลำดับนะ เลขลำดับแล้วกัน อ่าเอาเลขลำดับเนี้ย มาคูณด้วยตัวตัวของลำดับเองนะลำดับคูณลำดับก็ได้อ่ะอย่างนี้ เห็นไหม สามคูณสามได้เท่าไหร่ครับได้เก้า เก้า อ่า เก้าพอหารสองมันต้องเป็นเก้านะโอเค พอมันเป็นเก้าใช่ไหม พอเก้าหารสอง ให้เอาหนึ่งออกก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นเลขคี่มันเป็นเลขคี่ฮะ ให้เอาหนึ่งออกมาออกมาไว้นี่ก่อน นะครับถ้าเป็นเลขคี่ แล้วมันพอมันเหลือแปดใช่ไหมเอาแปดไปหารสองเหมือนเดิมค่าคงที่ฮะ มันจะเหลือสี่ นะครับค่อยเอาสี่เนี้ย มาใส่ฝั่งนี้นะครับ เอาสี่มาใส่ฝั่งนี้ไปเลยนะ ส่วนฝั่งเนี้ยให้เอาสี่มาบวกกับหนึ่งนะครับอ่า สี่ บวกหนึ่งแต่เอานี้เอาสี่ใส่ไปเลยนี่เอาสี่มาบวกหนึ่งที่ที่มันโผล่มาจากตรงนี้นะ ติ่งของเลขคี่เนี่ยนะครับโอเค เนี่ยมันจะสลับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเห็นไหม มันจะสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆลองดูนะอันนี้มันก็จะเป็น เอาเราก็จะเอาสี่ฮะ มาคูณกับสี่ ใช่ไหม สี่ สี่เท่าไหร่สิบหก อันนี้มันเป็นเลขคู่นะครับพอเวลาอยู่ฝั่งเนี้ยเราไม่ต้องโยกไปทางนู้นหนึ่ง หนึ่งนะ เก้าสิบหก หาร สอง สองคือค่าคงที่นะ สิบหกหารสองก็เท่าไหร่แปดเห็นป่ะแล้วก็แปดจับโยนใส่นี่ใส่นี่ไปเลย อ่าเห็นไหมคล้ายๆกันเลยเห็นไหม ทีนี้ เขาถามอะไร เขาถามถึงเลขรูปที่สิบสองเนาะ เราไปคำนวณเลขสิบสองดูนะสิบสองอ่า เราก็จัดการเอาอะไรนะครับสิบสองเพราะว่าเอาลำดับคูณกับลำดับใช่ไหม คูณสิบสองเลย เท่ากับเท่าไหร่ อ่า สิบสองคูณสิบสองมันถ้าเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหม อ่า ทีนี้ มันเป็นเลขคู่เราไม่ต้องเอาหนึ่งไปไว้ฝั่งนี้ ไม่ต้องเอาหนึ่งไปทิ้งไว้ใช่ไหมก็หารจับหารเจ็ดสิบสองเลย ก็เอา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นี่แหละ หารเอ้ยหารสองอ่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้น พอนี้ได้แล้วเราก็จับมาโยนใส่ทั้งแดงทั้งเขียวเลยนะ คำตอบก็คือ แดง รูปที่สิบ รูปที่สิบสองนะครับ แดงก็จะมี เจ็ดสิบสอง รูป เขียวก็จะมี เจ็ดสิบสอง รูป แบบนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ แค่นี้นะ อ่า ต่อไปมาดูที่ ด้านล่างข้อสุดท้ายนะ เขาบอกว่าให้ดูจำนวนช่องสีม่วงกับช่องสีเหลือง นะครับ โดย คำถามคือให้หารูปที่หกนะ อันนี้รูปที่สี่นะ ที่มีให้รูปที่สี่ ก็ เหมือนเดิมครับ ง่ายๆเลยก็คือนับ นับช่องเอาก็ได้ครับ แต่ แต่ละอันใช่ไหม นับช่องเอา เช่น รูปที่หนึ่ง อ่า มี เหลืองอยู่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปที่หนึ่งมีเหลือง สี่ นะครับ ม่วง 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 ห้า รูปที่สอง อ่ะ อันนี้คือแบบ แบบ แบบ แบบเหนื่อยอะ แบบง่าย แบบง่ายแต่เหนื่อยก็คือใช้ ใช้วิธีนับรูปเอาเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า สิบ ม่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก อย่างนี้ อ่า รูปที่สาม อ่า โอ้โห เหลืองเท่าไหร่เนี่ย เอาม่วงก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ม่วง เจ็ด อ่า เหลือง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่า สิบแปด อ่ะ พอเรา เรา พอดู ดูสักสามอันเห็นไหม ยังไม่ต้องถึงสี่อัน เราก็จะเห็นแล้วความ บางอันมันเห็น มันมองง่าย มันจะเห็นแล้วว่า เออ เฮ้ย มัน มันมีความสัมพันธ์ยังไง เช่น อันเนี้ย มันเรียงนะฮะ มันเรียงลงมาเลย ห้า เรียงทีละหนึ่งเลย ห้า หก เจ็ด อันนี้ก็ต้อง แปด เก้า สิบ อยู่แล้ว ง่ายๆ นะครับ อันนี้ก็ สี่ สี่ สิบ แปด อ่า มองแล้วมันอาจจะไม่ ไม่รู้ เพราะมันกระโดด กระโดดไกลใช่ไหม บางทีมองคร่าวๆมันไม่รู้นะครับ โอเคดูอีกอันนึงรูปที่สี่อีกอันนึง รูปที่สี่ก็อันนี้ก็เดาได้เลยว่านี่ต้องมีแปดแน่นอนเอ้ยอ่าใช่แปดแน่นอนนะครับอันนี้ล่ะเท่าไหร่ก็นับไปก็ได้นะ เช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จริงๆแล้วอ่ะอ่ะบอกวิธีแล้วกันจริงๆถ้าเหลืองๆเห็นไหมการที่เราแบบว่าเอ่อ แบบว่าใช้วิธีแบบถึกๆมากไปมันจะเหนื่อยถูกไหม จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าอ่ะทั้งหมดเนี้ยมันกี่ช่องเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม มันกี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมหนึ่งแถวมีหกแล้วก็มันมีกี่แถวล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า หกคูณหก หกคูณหกเป็นเท่าไหร่ อ่า หกคูณหกมันก็คือสามสิบหกถูกไหมอ่า ก็คือ ช่องสี่เหลี่ยมก็คืออ่าทั้งหมดใช่ไหมทั้งหมดมันก็คือ อีกอันหนึ่งกันทั้งหมด ก็คือหกคูณหก เนี่ยใช่ไหมอันนี้ทั้งหมด ทั้งหมดคือเท่าไหร่ ห้าคูณห้าพอเขาลดลดลงมาเรื่อยๆใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ย ทั้งหมดของนี้คือสี่คูณสี่ สามคูณสามอย่างเงี้ย แต่ อ่าม่วงมันแปดอยู่แล้วใช่ไหม ม่วงมันแปดอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะเหลืองมันก็เหลือเกาหกคูณหกลบลบแปดแค่นั้นเองนะ นี่อ่ะทำให้ดู ปึ๊บ หกคูณหก ลบแปดนะ เหลือเท่าไหร่ยี่สิบแปด เนี่ยพอเราคำนวณเป็นเราจะ เราจะทำง่าย เห็นไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเขาให้หารูปที่เท่าไหร่รูปที่รูปที่หกใช่ไหม รูปที่หก ผมก็หาได้เลยเพราะว่า ไอ้นี่ อ่ารูปที่ห้ามันก็ต้องอันนี้ก็เป็นเจ็ดคูณเจ็ดถูกไหมรูปที่หกก็ต้องเป็นแปดคูณแปด งี้ถูกไหมแล้วนี่มันรันลงมาเราเห็นแล้วเนี่ยม่วงมันรันลงมาเนี่ยเห็นไหมห้าหกเจ็ดแปดทีละหนึ่งลงมาเนี่ย ห้าก็ต้องเป็นเก้านี่ก็ต้องเป็นสิบไง ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย สีเหลืองอะมันก็แค่เอาแปด คูณแปดไอ้คูณแปด อันนี้นะแปดคูณแปดก็คือทั้งหมดทั้งสี่เหลี่ยมใช่ไหมลบออกสีม่วงออกก็จะได้ส่วนของสีเหลืองเอง แค่นี้ อ่านี่แหละครับวิธีการคำนวณ